คนดีคืนนี้พี่ต้องอยู่เวรเพราะทหารเกณฑ์ติดเบนไปไหนไม่ได้ เจ้านายท่านดุ เด็ดขาดไม่อาจจะไป หน้าที่ระเบียบวินัยนั้นต้องยิ่งใหญ่ภายหน้าตา กอดปืนยืนยามตีสามตีสี่ คะนึงถึงน้องของพี่โทคนดีคงได้คอยนาน นวลน้องหน้ามนอย่าลืมพี่พลทหาร โอบลูกเจ้าอยู่ทางบ้านคิดถึงทหาร อยู่เว้นเรือรา ขอบพระคุณมากครับ
ร้องเพลงให้ครูฟังนะครับ ศิลปินนักร้องจากรายการสงครามเพลง
หายไปท่อน
<laughs> กิ๊กดูกิ๊กดูนะฮะ
หายไปท่อนหนึ่งอ่ะพบกับพี่ออสโฟเอสครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งศิลปินครับ และอีกสักครู่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการกันนะครับ
สวัสดีครับ ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกาคุณหญิงดอลลาร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรหัวหน้า
กูแก่แล้ว
โอ้ ไม่
มันเร็วไป
ไม่หัวหน้า
โอ้
หัวหน้านักดนตรีวัยรุ่นน่ะ
ฮะ เออ
นักดนตรีวัยรุ่น
อ๋อพอบวชแล้วเอาพลังมาเต็มที่เลยใช่ไหม
ไม่ได้บวชเดี๋ยวนี้ก็เป็นอินเทนเขาบอกเลยบังคับเลยเนี่ย
ฮะ อ๋อไปอ๋ออะไร
นายกโอบะเขาบอกว่า
อะไรนะไปฉันเพลไปกินเพล
อินเทน เสื้อผ้าหน้าใช้ได้แล้วเหลือแต่ผม
พี่
ฮะ
ทรงผมเนี่ย
ดนตรีกับพี่อะอายุไม่หนีกันแต่ที่มันเล่นเร็วเพราะมันจะฝืนตัวเองไง
อ๋อ เออ
เอาจังหวะกำลังดีแหม่มปลาร้า
ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ มี ไอนิโกรอโลเซกูบายคุณหญิงคุณนายจะได้นั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซก็บังกะโลหาผัวคนไทย หวยบอกแล้วบ่ฟังมีผัวฝรั่งแล้วมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นที่แม่มแล้วต้องมานั่งเสียใจนางหน้ามนละบ่ทนปักไข่มีผัวที่อายละสมใจละเด้อทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งคงทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม
แหม่มปลาร้า งานเพลงของอาจารย์นะฮะ ต่อต่อ
หวยบอกแล้วบ่ฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากไปที่แม่มแล้วต้องละมานั่งเสียใจนางหน้ามนละบ่ต้องปักไทยมีผัวที่อายละสมใจละเด้อทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แม่มปลา กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งคงทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณครับ ร้องให้พ่อฟังเนาะ ผมมีสามบทเพลงที่ที่นำไปร้องในรูปแบบของระบงชาวบ้านบทเพลงของคุณพ่อนะครับนั่นก็คือ เอ่อแมมปลาร้าแล้วก็วันนี้สวยของหวานและเพลงดังที่สุดก็คือสำรวยลุงครับครับนมัสการหลวงพ่อครับ ครับหลวงพ่อ
สักเพลงไปหลวงพ่อ
หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์
หลวงพ่อครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกทีนี้บอกร้องเพลง
ไม่ไม่มีย่ามมาเว้ยไม่มีย่ามมา
นี่
ถ้ามีย่าม
นู่นน่ะสะพายอยู่แถบนู้น
ถ้ามีย่ามมาควักแล้วแหละอ๋อ
สะพายแถบนู้น
อ๋ออยู่แถวโน้นเลยเนี่ยเดินมีมีการเอามือบังมาด้วย อ่ะอีกสักเพลงก็เดี๋ยวจะได้เข้าสู่
พิธีการ
พิธีการนะครับ อ่ะสำรวยลืมคำครับ ติ๊กติ๊กเป็นไรอ่ะไม่สบายเหรอ
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวาน
ดูแล้วไม่อิ่มในตาโสภาเหมือนจันทร์ของนักไปนายเลยเห็นใครยืนจ้องเดินละแทบตกห้องร้องมัวแต่มองละของในโรงพาเอ่ยเธอลำยองลงน้ำน้ำพองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบางตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองอะต่ำเหมือนตะมอคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยเธอไปเรียวรักสาวคนเดียวแล้วเมื่อเดียวขาดไปสวยขาดบางตาจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอฟ ซี เอฟ ซี
ดูแล้วไม่อิ่มในตาโสภาเหมือนจันทร์ของไปนายเลยเห็นใครยืนจ้องเดินละแทบตกห้องร้องมัวแต่มองละของในโรงพาเอ่ยเธอลำยองลงน้ำน้ำพองมาหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบางตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองอะต่ำเหมือนตะมอคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยเธอไปเรียวรักสาวคนเดียวแล้วเมื่อเดียวขาดไปสวยขาดบางตาจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
โอเคครับขอบคุณครับผมผมเชื่อเหลือเกินว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อครูต้องมีความสุขเพราะว่าลูกหลานหรือว่าศิลปินนะได้นำบทเพลงของท่านมาถ่ายทอดทุกวันนะ ทุกวันเลยจนถึงวันนี้ ช่วงนี้ต้องคงต้องหยุดแล้วเนาะเข้าสู่พิธีการทางด้านสงฆ์นะครับผม
ครับผมอ่ะ ช่วงนี้นะฮะช่วงท้ายรายการนะครับก็เรียนเชิญลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดเลยครับของคุณครูชลธีทานทองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะฮะการแสดงดนตรีสดนะครับเป็นวงดนตรี
เชิญครับ เชิญนะเชิญครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ของวลมแบน โดยมีคุณดำรงวงทองคุณเด่นชัยสายสุพรรณนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราร่วมตัวกันนะฮะโดยวัดรังมันหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเชิญเลยครับคุณครูลูกศิษย์ของคุณครู ชลธีทานทองนะครับ ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันร้องบทเพลงอันทรงคุณค่าของครูเขียนไว้นะครับบทเพลงลนเกล้าเผ่าไทยพร้อมๆกันในคืนวันสุดท้ายในการสวดพระอภิธรรมของคุณครูชลธีทานทองนะฮะศิลปินทุกท่านเลยครับเรียนเชิญครับเชิญครูปุ้มครับขึ้นมา รับซองเจ้าภาพจาก คุณดำรงวงทองนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนของ อ่าซองอยู่ไหนครับ อ่าขึ้นมาเลยครับ
สอง อ่า
อ่านะครับ
สองมาแล้วอ่าโอเค
อันนี้นะครับจากวลมแบนนะครับ ครับผมวลมแบน
แปลว่าอะไร
วัดลางมัน
วัดหลักเมตร ศิลปินทุกคนนะครับที่รักครูเคารพครูนะครับ ในการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงคืนนี้เป็นคืนวันสุดท้ายหลังจากนั้นเราจะบรรจุคุณครูไว้ร้อยวันนะครับเรามาร่วมส่งดวงวิญญาณของครูด้วยบทเพลงลนเกล้าเผ่าไทยที่ครูเขียนไว้นะครับศิลปินทุกคนร่วมกันร้องเพลงครับเชิญครับ
เชิญครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ว่าป่าดงหรือไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน